วิธีเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์กับบลจ.ทาลิส ง่ายๆ เข้าใจได้ใน 3 นาที คลิกลิงก์ในกล่องข้อความด้านล่างแล้วทำไปพร้อมกันเลยครับ คลิกเปิดบัญชี เลือกบัญชีกองทุนรวม กดบันทึกและยืนยัน กรอกข้อมูลส่วนตัวและเบอร์มือถือของท่าน ใส่รหัส OTP ที่ได้ผ่าน SMS และกดยืนยันเบอร์มือถือ กำหนดรหัสผ่านการเปิดบัญชี ความยาว 8-10 ตัวอักษร ประกอบด้วยภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และตัวเลข ก่อนจะไปขั้นตอนต่อไป เรามาทำความรู้จักกับคำว่า NDID กับ IDP กันก่อนนะครับ NDID พูดง่ายๆ ก็คือระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ซึ่งระบบจะเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนเหล่านั้นเราเรียกว่า IDP ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นธนาคารต่างๆ มีหน้าที่ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัลให้กับผู้ที่จะขอใช้ข้อมูล โดยลูกค้าจะต้องมีบัญชีที่ผูก Mobile Banking กับธนาคารนั้นๆ และบัญชีนั้นต้องผ่านการเสียบบัตรประชาชน และถ่ายรูปหน้ากับทางธนาคารเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถยืนยันตัวตนได้ทั้งหมด 2 รูปแบบ โดยรูปแบบแรกคือการยืนยันตัวตนผ่าน Mobile Application ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะเพียงแค่มีบัญชีที่ผูก Mobile Banking กับ IDP และบัญชีนั้นได้ผ่านการเสียบบัตรประชาชน และถ่ายรูปหน้ากับทาง IDP เรียบร้อยแล้ว โดยหน้าจอจะแสดงรายชื่อผู้ให้บริการแบ่งเป็น 2 ส่วน ผู้ให้บริการที่ท่านได้มีการลงทะเบียนกับ NDID ไว้แล้วจะอยู่ด้านบน อย่างเช่นในคลิป แสดงว่าท่านได้มีการลงทะเบียนใช้บริการกับ NDID ไว้กับ KBank เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ท่านกดเลือก KBank จะมีการแจ้งเตือนให้ท่านดำเนินการยืนยันตัวตนผ่าน Mobile Application ของ KBank ครับ อีกวิธีหนึ่งก็ง่ายไม่แพ้กัน สำหรับท่านที่ไม่เคยยืนยันตัวตนกับ IDP ก่อนหน้านี้ ท่านสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปที่จุดให้บริการต่างๆ ใกล้ตัวท่าน เช่น AIS และ Televis Shop หลังจากยืนยันตัวตนสำเร็จ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นตอบแบบสอบถาม ตรวจสอบคุณสมบัติสถานะความเป็นบุคคลอเมริกัน กรอกข้อมูลส่วนตัว ช่องทางการติดต่อ ข้อมูลทางการเงิน และแบบประเมินความเสี่ยง ตรวจสอบแบบฟอร์มการเปิดบัญชีกองทุนรวมของท่าน และคลิกเซ็นชื่อ ศึกษาและกดยอมรับข้อกำหนดเงื่อนไข แล้วกดบันทึกและไปต่อ มาถึงขั้นตอนการถ่ายภาพและอัปโหลดเอกสารการเปิดบัญชี ซึ่งจะประกอบไปด้วยรูปบัตรประชาชน รูปใบหน้าของท่าน หน้าแรกของสมุดบัญชีธนาคาร และตัวอย่างรูปลายเซ็นของท่านบนกระดาษสีขาวครับ สำหรับรูปบัตรประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคลบางส่วน เช่น ศาสนา หรือกรุ๊ปเลือด เป็นข้อมูลที่มีความอ่อนไหว หากท่านไม่ยินยอมที่จะเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว ท่านสามารถปิดบังข้อมูลนั้นก่อนการถ่ายภาพได้ครับ หลังจากนั้นกรอกรหัสยืนยันสำหรับการเปิดบัญชีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคำขอของท่านได้รับการอนุมัติแล้ว ระบบจะดำเนินการส่ง SMS แจ้งผลการอนุมัติไปยังเบอร์มือถือของท่าน หากเอกสารการเปิดบัญชีหรือข้อมูลการเปิดบัญชีของท่านไม่สมบูรณ์ ก็จะมี SMS แจ้งเช่นกันครับ โดยท่านสามารถเข้าสู่ระบบเพื่อแก้ไขข้อมูลของท่านได้ หากมีปัญหาในการใช้งาน ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางการติดต่อในกล่องข้อความด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ